แต่ฝ่ายพระสงฆ์เดี๋ยวหลวงพ่อจะจัดวันนี้แหละจะให้องค์ไหนไปยังไง ก็คงจะแบ่งเป็นสอง กลุ่มที่ไปวัดหลวงปู่จามนั่นก็คงจะเป็นกลุ่มหนึ่ง กลุ่มของคุณแม่ชีแก้วก็องค์จะอีกอีกกลุ่มหนึ่ง เว้นเสียแต่พูดพระที่สูงอายุ ก็เฝ้าวัดเฝ้าวาน่ะ คงจะไปไม่ได้ไปลำบาก ไปกับโตโตเตเต ลำบากให้ภาวนาให้ดูใจของตนเองนั่นน่ะอย่าไปหาดูอย่างที่อื่น ดูมาพอแรงแล้วล่ะ ผู้สูงอายุ ครูบาผู้เฒ่าพระผู้เฒ่าให้ภาวนา ให้ต่อเนื่องยังไงจึงจะพ้นทุกข์เร็ว เอาอย่างนั้น พระน้อยพระหนุ่มพอที่จะรับ ประสบการณ์เพื่อการศึกษาเพื่อหาประสบการณ์ ก็ควรจะเรียนรู้นะ สำหรับพระผู้เฒ่านะจะไปดูที่ไหนดูที่ใจของตัวเอง ดูที่ใจของตนเองนั่นแหละประเสริฐกว่า ถึงจะทำบุญขนาดไหนข้างนอกก็สู้ทำ สมาธิชำระใจตนเองไม่ได้ฮะ ชำระใจของตนเองน่ะเลิศประเสริฐกว่า นั่นแหละตรงนั้นแหละที่จะพ้นทุกข์ในวัฏสงสาร ที่จะไปดูอย่างนั้นมันไม่พ้นหรอกมีแต่เพิ่มสัญญาอารมณ์เข้ามานั่นน่ะถ้าไม่รู้จักปรับนะ ถ้ารู้จักปรับปรุงตนเองกันนั่นน่ะ ก็เป็น ประสบการณ์หรือว่าเป็นบุญเป็นกุศล เสริม แต่ถึงยังไงก็สู้ภาวนาไม่ได้ ภาวนาน่ะเลิศประเสริฐกว่า เพราะนั้นผู้อยู่วัดก็ตั้งใจภาวนา หมู่ไม่มีหมู่น้อยเท่าไหร่ ยิ่งสงบฮะ ยิ่งสงบสงัดพอสำคัญหมู่น้อยเท่าไหร่ยิ่งไปทะเลาะกันนะนะแย่ เพราะนั้นพวกเราท่านทั้งหลายนะ อย่าให้มีอะไร ให้ตั้งใจภาวนาของใครของเราต่างคนต่างดูใจแล้วไม่มีเรื่องแต่ถ้าต่างคนต่างส่งใจออกไปข้างนอกนั่นนะ แปลว่า แกงเท้าหาเสี้ยนว่างั้นเถอะ แกงเท้าหาหนามหาหลักหาตอมันก็ต้องเจอ ถ้าว่าไม่ แกงเท้าไปหามันก็ไม่เกิดนะไม่ไม่มีมันดูแต่ใจตนเองนะ ฉะนั้นพวกเราทุกๆท่านนะพระทุกองค์พวกเรา ทั้งในครัวทุกคนนั่นนะ ผู้เกี่ยวข้องกับหลวงพ่อทุกคนนั่นนะ ต้องมีน้ำใจต้องมีเมตตา ต้องคิดในแง่เหตุผล มองคนในแง่เหตุผล อย่ามองคนในแง่ร้าย แต่ถ้าว่าเขาไม่มีเหตุผลดูแล้วมันร้ายจริง ยังค่อยว่ากันเป็นทีมที จัดการเลยอเปหิเลย แปลว่าคนไม่ดี เหมือนกับขาของเรามะเร็ง กินขาของเรากินเท้าของเรานะ พวกแพทย์พวกหมอต้องไปชุมกันก่อนว่าเอายังไงฮะ ตัดทิ้ง มันก็ต้องเลยตัดทิ้งต้องรวมกันก่อนปรึกษากันก่อน ตัดทิ้งต้องตัดทิ้งนี่คงเหมือนกัน คนไม่ดีหมู่ไม่ดี คนในประเทศไม่ดีต้องจับ เข้าคุกถ้ามันเกินไปก็เขาก็โทษประหารอย่างที่นั่นน่ะ อันนี้เหมือนกัน กลุ่มใดชุมชนใดก็ลักษณะอย่างนั้นอันนี้ก็เหมือนกัน อยู่ในวัดวาศาสนา ถ้าคนดี ไม่มีปัญหา อยู่ด้วยกัน แต่คนไม่ดีพระไม่ดี ก่อเรื่องก่อเรา มีแต่ใช้อารมณ์ มันก็อยู่ด้วยกันไม่ได้เหมือนกัน กลุ่มทั้งหลายก็ต้องจัดการนะปเปหิคือไล่ออกจากวัด ไม่ควรจะให้อยู่ แต่ถ้าว่าเป็นคนดีเป็นผู้ใฝ่ในการศึกษาตั้งอกตั้งใจภาวนาทุกคนก็ ไขว่คว้าหาทางพ้นทุกข์ของใครของเราบวชเข้ามาเพื่ออะไร ไม่ได้บวชมาเพื่อแสวงหาภายนอกนะ ใคร บวชเข้ามาแล้วอยากจะได้ สมบัติพัสถานภายนอกอยากจะได้เงิน อยู่ทำไมแต่นี่ไม่ใช่สถานที่หาเงิน เป็นสถานที่ภาวนาหาทางพ้นทุกข์ ได้มาก็เพื่อปัจจัยสี่เพื่อเป็นหนทาง ให้ใช้ ให้เกิดประโยชน์ แล้วก็จบ แต่ถ้าว่าเราอยากจะรวยนู่นไปทำมาค้าขายไปกรีดยางกับเขา ได้เงิน อันนี้เรามาหาธรรม เราขาดเหลืออะไร มีความจำเป็นอะไร มีก็มีกองกลางอยู่แล้ว เสนอขึ้นมา เวทเสีย ไม่เรื่องไม่เป็นเรื่องมีอะไรก็อยากจะได้หมด แสดงว่าใจของเรา ทะเยอทะยานขาดหลักเหตุผล เกินความจำเป็น มันควรจะหักล้างใจของตนเอง มันเกินความจำเป็น อันนี้จำเป็นไหม ที่เราเป็นพระอย่างนี้จำเป็นไหมอย่างนี้ จำเป็นมากไหม ถ้าจำเป็นมากเออเอา ถ้าจำเป็นไม่มากเป็นเรื่องของกิเลสมันทะเยอทะยานเฉยๆห้ามอ่ะ นี่แหละการเป็นอยู่ของพระ พระ ต้องเป็นอยู่ด้วยความอดทนขันติคือความอดทน อยากได้ แต่เรื่องไม่เป็นธรรมไม่เอา อยากกิน ไม่เป็นธรรมไม่กิน อยากนอนอยากพูดอยากคุย ถ้าไม่เป็นธรรม ไม่ทำทั้งนั้น นี่แหละนั่นว่าเป็นจึงจะเป็นพระได้ ต้องใช้ขันติคือความอดทน จึงจะเป็นพระที่สมบูรณ์ได้ ถ้าไปปล่อยตามอำเภอใจปล่อยตามอัธยาใจ อยากจะโกรธอยากจะ โมโหโทโสอยากจะทำอะไรทำตามอำเภอใจอันนั้นเป็นพระที่สมบูรณ์ไม่ได้ บวชเข้ามาก็ไปตามกิเลส กิเลสพาไป มันไม่ใช่ทางของพระอริยะ ไม่ใช่ทางของพ่อแม่ครูบาอาจารย์ถ้าทำอย่างนั้น เพราะนั้นให้พวกเราดูตัวเองนะ การอยู่ด้วยกันการปฏิบัติธรรม ถ้าทำอย่างนั้นได้ อยู่ที่ไหนก็ดีทั้งหมด อยู่ลำพังก็ดี อยู่กับหมู่กับเพื่อนก็ดีอยู่กับครูบาอาจารย์ก็ดี ถ้าปฏิบัติตนได้อย่างนั้น เมื่อวาน วางศิลาฤกษ์วัดหลวงปู่เพียรวันที่ยี่สิบเอ็ด กุมภาห้าสาม หลวงตาเป็นผู้ มาเจิมแผ่นศิลา เห็นหลวงตาเมื่อวานแล้วก็โอ้อายุหลวงตาเนี่ยเก้าสิบหก เก้าสิบเจ็ดปี แก่เต็มทนแล้วก็ป่วย นิ้วเท้าของท่านก็ดูดูแล้วหลังตีนก็บวมนะวานเนี่ย หลวงพ่อก็เข้าไปดูใกล้ๆนิ้วเท้า เขาว่าดีหายแต่หลวงพ่อไม่คิดว่าอย่างนั้นนะหลวงพ่อว่า ไม่มีที่ทางเลยที่ว่าจะหายถ้าลักษณะอย่างนี้ เพราะหลังเท้าบวมแดงอีกต่างหาก ดูดูเหมือนจะเจ็บอีกต่างหากนะ เห็นแล้วโอ้ไม่รู้จะทำยังไงเราก็ไม่ใช่หมอมีแต่มองแต่เห็น เราจะทำยังไงผู้ที่เขารักษาเขาก็รักษาอยู่ เราจะไปเก่งกว่าหมอก็ไม่ได้ทีนี้ เก่งเข้าไปก็ไม่รู้จะทำยังไงอีก เห็นหลวงตาแล้วก็ ไม่รู้จะว่ายังไง อืม หลวงตาเป็นเสาหลักเป็นร่มโพร่มไทรของภาคกรรมฐาน ท่านไปที่ไหนอบอุ่นที่นั่น ถึงจะเข้าใกล้หรือเขาไม่เข้าใกล้ก็อบอุ่น เพราะว่าท่าน ขยายเป็นร่มโพร่มไทรสำหรับพระลูกพระหลาน ทุกองค์ แต่ที่ท่านมาป่วย ตามอายุสังขารสังขาร สังขาราอนิจจา สังขารเป็นของไม่เที่ยง ไม่ใช่ว่า ได้สำเร็จได้ตรัสรู้เป็นพระพุทธเจ้าเป็นพระอรหันต์แล้วไม่แก่ไม่เจ็บไม่ตายไม่ใช่อย่างนั้นนะไม่มีในตำราไหน มีแต่คนทุกวันในอุปโลกกันขึ้นโอ้ย เข้ารีดนั้น เเข้าไปภาวนาตรงนั้น แก้โรคภัยไข้เจ็บได้ มันพูดได้มันโฆษณาเฉยๆแต่ผลที่สุดก็นั่นน่ะ ไปนอนตาเลื่อมแมบแมบอยู่ในโรงพยาบาลทุกคนไม่เห็นคนไหนที่จะ อยู่ชั่วฟ้าดินสลายให้เห็นข้าพเจ้าเนี่ยอายุพันปีท่านเอ้ย พวกข้าพเจ้าปฏิบัติอย่างนู้นอย่างนี้ทำตนอย่างนั้นอย่างนี้ เราไม่เคยเห็นนะเออ หรือว่าต่อไปหรือเขาอาจจะ เก็บอยู่ใน ในทางในก็ไม่รู้ เออแต่เห็นเห็นแต่จอดทุกราย เพราะนั้น ทำคำสอนของพระพุทธเจ้าที่ท่านมา เกิดมาเท่าไหร่ มันอยู่ใต้กฎอนิจจังของไม่เที่ยงทั้งนั้น อ่า มันจริงอย่างที่พระพุทธเจ้าตรัสไว้ทั้งสองพันกว่าปีเพราะนั้นพวกเราจะเหนือจากพระพุทธเจ้าได้อย่างไร มันเหนือไม่ได้หรอกท่านพูดมาไว้อย่างนั้นแล้วก็เป็นลำดับลำดับมาก็ไม่มีใครที่จะเหนือกว่านั้นอีก เราเนี่ยจะเป็นผู้วิเศษเหนือได้อย่างไร ขนาดพระพุทธเจ้าสยามภูรู้แจ้งโลกเป็นผู้มีอิทธิฤทธิ์ขนาดนั้น ก็ยังไม่เหนือ เพราะสังขารร่างกายเนี่ยเป็นของไม่เที่ยง ไปตามอายุหมดอายุของมัน ตอนนั้นพ่อแม่ครูบาอาจารย์หลวงปู่หลวงตาเห็นแล้วก็เออ จะเยียวยารักษาท่านได้อย่างไรที่จะให้ท่านอายุยืนที่สุด เท่าที่จะยืนได้ แล้วจะหาหมอที่ไหนจะหายาที่ไหน พวกลูกศิษย์ลูกหาพวกเราท่านทั้งหลายเนี่ยนะก็ช่วยๆกันคิด คิดอ่านว่าเอายังไง ดูดูแล้วก็ท่านก็ ไม่ได้สนใจเท่าที่เหมือนกับมนุษย์มนาของพวกเราเนี่ย พวกเราเนี่ยโอ้ถ้าขนาดนั้นเราคงจะโอดโอยในการเจ็บ ด้วยเวทนาแต่นั้นท่านก็เฉยๆเนี่ยท่านก็มองมองดูนะ เห็นแล้วก็ ไม่รู้จะว่ายังไงหลวงพ่อเห็นเมื่อวานนะนะ หลวงพ่อเขานั่งเขาไปนั่งใกล้ท่านเมื่อวานไปดูดู เห็นแล้วก็โอ้ การเจ็บไข้ได้ป่วยหลวงปู่หลวงตาพ่อแม่ครูบาอาจารย์ เพราะนั้นพวกเราท่านทั้งหลายนะ รีบเร่งประกอบคุณงามความดี ขณะ ที่พ่อแม่ครูบาอาจารย์ยังอยู่นะพยายามนะพวกเราช่วยๆกันภาวนา จะทำยังไงจึงจะพ้นทุกข์ในวัฏสงสาร ให้ให้เร็วที่สุดนั่นแหละดี พยายาม พ่อแม่ครูบาอาจารย์เป็นแต่ร่มโพร่มใสของพวกเรานะ จะทำยังไงได้ ท่านก็อยู่ในกฎอนิจจัง คิดว่าหลวงปู่แก่แล้ว มากแล้วพวกเราจะอยู่ไปอีกนานอย่าไปหาคิดอย่างนั้น พวกเราก็พร้อมที่จะใจขาดตายได้ทุกเวลาอีกเหมือนกัน ไม่มีใครรับประกันชีวิตของเราได้ มีแต่เขาประกันเอาเงินนั่นแหละประกันชีวิต ประกันไม่ให้ตายไม่ไม่เห็นมีใครพูด ผมประกันไม่ให้คุณตายนะไม่มีหรอก มีแต่ว่าเมื่อคุณตายไปแล้วคุณจะได้เงินนั่นนะ <laughs> เอารับพรอนุโมทนาให้พร